สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว LPS ที่ขายนะคะ แล้วก็จะมาคือ LPS พวกนี้รับเทรดนะคะ ไอ ดี ไลน์ พี เอช โอ หนึ่ง สอง สาม วี สาม นะคะ รับโอนปน อี เอ็ม เอส นะคะ รับเทรดนะคะ พวกนี้นะ รัฐบาลสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ ถ้าสำหรับขายสกูชี่นะคะ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะ ถ้าสมมุติเป็น LPS สี่สิบ นะคะ อย่างแรกจะเป็นคู่นี้นะ จะมีตัวนี้กับนกนะคะ <coughs> ถ้าขายนะคะ ราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ จากดูๆนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ราคา ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ขายแพง เพราะว่าตัวนี้ซื้อมาแพงนะ ตัวนี้นะคะ ราคา ห้าสิบ เหมือนกันค่ะ <coughs> ของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะของใหม่นะคะ ราคา ห้าสิบห้า นะคะ สนใจทัก ไอ ดี ไลน์เลยค่ะ เสียงแหบก็ขออภัยนะ